ก่อนออกบ้านมื้อนี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมทากันแดดเด้อจ้า กันแดดเดอะเบสนี่บ่พี่น้อง โอ้ย เนื้อละเอียดเด้อจ้า เนื้อละเอียด เนื้อมูสเด้อพี่น้อง โอ้ย ซึมซับดีคือหยังนี่เด้อค่ะ ไม่หนักหน้า ไม่เหนียวหน้านะคะ เอาต้วยๆ ลงไปเลยพี่น้อง ที่สำคัญบ่ติดแมสเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ดีพร้อมพี่น้อง นี่ เอาต้วยต้วยถูถูไปเลยพี่น้อง อย่าลืมถูคอนำเด้อ เอาอยู่หน้านี่ล่ะ ถูมานำลำคอนี่ล่ะพี่น้อง หน้ากับคอจั่งสิได้สีผิวส่ำกันเนาะจ้ะ อันผู้ทางหลังนี่ก็จักแม่นหยังได้ยากนำเฮาคัก แม่ แม่ ทำไมแม่ไม่ทาตรงนี้ ทำไมแม่ไม่ทาตรงนี้ โอ้ย ยากนำเฮาว่าซั่นพี่น้อง อ้าว เป็นจั่งใดพี่น้อง งามละไป เนื้อเนียนละเอียดมากเลย ปานว่าทาแป้งพู้นเด้พี่น้อง อันนี้กันแดดเนาะจ้ะ ทากันแดดแล้ว แล้วก็ใช้ลูกไปเอาแป้งมาบัดพี่น้อง แป้งฝุ่นเนาะจ้ะ เฮาก็สิลงด้วยแป้งฝุ่นเนาะ เอามาแม่หนูทาให้ว่าซั่น เฮาสิทาแค่แป้งฝุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นคนที่บ่มักทาแป้งพัฟเนาะจ้ะ เนื่องจากว่ามันเหนียวหน้า มันหนักหน้าเนาะ ก็เลยมาพ้อกันแดดตัวนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย อยู่ได้ทั้งวันเนาะจ้ะ ทาเทื่อเดียวอยู่ได้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย งามแล้วบ่พี่น้อง นี่ วันนี้เรามาทำธุระนะคะ มาทำธุระ ณ ที่ที่หนึ่ง นี่ ไม่ติดแมสนะคะ อันนี้คือหน้าผ่านไป 6 ชั่วโมงเนาะค่ะ นี่นะคะ เรามาทำธุระ นี่ เราเข้ากรุงนะคะ วันนี้มาทำธุระ ปากกะสีแดงๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ไม่ติดแมสนะคะ ว่าซั่น นี่ เสร็จแล้วบัดพี่น้อง มีออเดอร์ ก็เลยมาแพ็คของส่งเนาะจ้ะ จะมีเซรั่ม มีเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็มีกันแดด กันแดดขายดีดีพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วจ้า ใครสนใจก็สั่งได้เนาะจ้า เราส่งของทุกวัน เราจะส่งของช่วงเย็นนะคะ นี่พี่น้อง อาชีพเสริมเนาะค่ะ 5 บาท 10 บาทก็เงินเนาะค่ะ เฮาใช้หยังเฮาก็ขายอันนั้นแหละพี่น้อง แบรนด์สกินแคร์ แบรนด์เดอะเบสนะคะ ภายใต้แบรนด์เดอะเบสเนาะ มันก็สิมีเจลล้างหน้า มีไนท์ครีม มีเซรั่มนะคะ แล้วมีกันแดดนะจ๊ะ สนใจตัวใดก็สั่งมาได้เด้อจ้า คอมเมนต์มาได้เลยจ้า นี่แพ็ค เอาแพ็คของลงไป วันนี้มีคนสั่งสามบ้านนะจ๊ะ สามบ้านก็ไคกว่าบ่มีเนาะพี่น้อง 5 บาท 10 บาทก็กำไรเนาะค่ะ ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆ เนาะพี่น้อง วันนี้ครีมหมดสต็อกแล้ว ไนท์ครีมเราหมดสต็อก เดี๋ยวสิได้สั่งใหม่อีกเด้อพี่น้อง ผู้ใดสั่งเข้ามาช่วงนี้ก็สิถ่าแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ อ้าว เราใส่กันกระแทกให้ด้วยนะคะ อ้าว แพ็คลงไปพี่น้อง หรือไผสิสนใจก็ทักทางเพจหรือว่าเฟซบุ๊กได้เนาะจ้า สั่งเข้ามาได้เลย หรือสิปรึกษาผิวหน้าก็ได้ค่ะ ผิวหน้าอย่างนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ทุกสภาพผิวเนาะค่ะพี่น้อง ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะ ไผเป็นสิวเป็นฝ้า เป็นฝ้านี่ทำให้จางลงลดลงได้เนาะค่ะเนาะ เอ้า เทปเบิดบัดทีนี้พี่น้อง หมุนหน้าหมุนหลังอยู่บัดทีนี้ เทปกาวหมดเนาะจ้ะ เอาหมุนไป เอาคาดอีกเทื่อนึง ช่วงนี้มันมีปัญหาเนาะค่ะ การขนส่งมีปัญหา เราก็เลยรัดดีๆ นิดนึงนะคะ เอาเบิ่งออเดอร์บัดทีนี้แม่นบ่น้อว่าซั่น วันนี้ออเดอร์สามบ้าน แพ็คเสร็จแล้วเราไปส่งของกันเลยจ้า ก่อนสิไปก็ถ่ายรูปแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ